ความที่ผมไม่คิดว่าผมเป็นคนเก่งเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นอาวุธลับของผมคือผมจะซึมซับผมพร้อมที่จะซึมซับทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวผมไม่มีอีโก้จะบอกว่าไม่มีเลยก็คงไม่ใช่หรอกโตมาจนป่านนี้ทำงานมาเยอะขนาดนี้แล้วผมก็ต้องมีอีโก้อยู่ประมาณนึงแต่ว่าผมพร้อมที่จะลดอีโก้ของผมเพื่อที่จะซึมซับสิ่งที่ดีๆจากคนที่อยู่รอบๆข้างแล้วท่าไม้ตายของผมเนี่ยเวลาที่เจอแบบ conflict ระดับสูงๆเนี่ยผมจะบอกว่าเราจงต่อสู้ด้วยวิธีการยอมแพ้
อืมยังไงครับป๋า
คือบางครั้งเนี่ยถ้าเรารู้ว่าอันเนี้ยชนไปอ่ะมันแตกหักด้วยกันทั้งคู่แล้วไม่เกิดอะไรดีเลยอ่ะ
อ๋อ
เรื่องนี้เรายอมเขาได้ไหมวะ
อ่า
เรายอมเรื่องนี้
ถอยมาหน่อย
เพื่อที่ใช่ถอยเรื่องนี้เพื่อให้เราอาจจะได้ในเรื่องอื่นหรืออย่างน้อยมันไองานโปรเจกต์นี้มันเดินหน้าได้ความยอมรับ
มันเดินต่อไปได้
ได้ว่าบางเรื่องเราก็โง่ได้บางเรื่องเราก็แพ้ได้ ดีต่อชีวิตในระยะยาวมากกว่าความพยายามที่จะชนะแล้วก็ฉลาดไปได้ทุกเรื่องงาน Creative งานสร้างสรรค์ คนมักจะเข้าใจว่าคิดให้เยอะๆแล้วเติมเข้าไปให้เยอะที่สุดแต่จริงๆคุณลอง เปลี่ยนมุมมองใหม่ว่า ถ้างาน Creative และงานสร้างสรรค์มันคือการเอาออกมาให้เยอะที่สุดและให้เหลือน้อยที่สุด
อ่าก็จะได้อีกแบบหนึ่งเลย
คุณได้ของใหม่มาเลยทันที
Clubinspiredday. Clubinspiredday.
ความที่ผมไม่คิดว่าผมเป็นคนเก่งเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นอาวุธลับของผมคือผมจะซึมซับผมพร้อมที่จะซึมซับทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวผมไม่มีอีโก้จะบอกว่าไม่มีเลยก็คงไม่ใช่หรอกโตมาจนป่านนี้ทำงานมาเยอะขนาดนี้แล้วผมก็ต้องมีอีโก้อยู่ประมาณนึงแต่ว่าผมพร้อมที่จะลดอีโก้ของผมเพื่อที่จะซึมซับสิ่งที่ดีๆจากคนที่อยู่รอบๆข้าง
ครับ
ผมชอบสอนลูกน้องหลายๆ ครั้งเวลาที่เราเจอ conflict มากๆแบบที่เราต้องไปต่อสู้กับอะไรบางอย่าง แล้วท่าไม้ตายของผมเนี่ยเวลาที่เจอแบบ conflict ระดับสูงๆเนี่ยผมจะบอกว่าเราจงต่อสู้ด้วยวิธีการยอมแพ้
อืมยังไงครับป๋า
คือบางครั้งเนี่ยถ้าเรารู้ว่าอันเนี้ยชนไปอ่ะมันแตกหักด้วยกันทั้งคู่แล้วไม่เกิดอะไรดีเลยอ่ะ
อ๋อ
เรื่องนี้เรายอมเขาได้ไหมวะ
อ่า
เรายอมเรื่องนี้
ถอยมาหน่อย
เพื่อที่ใช่ถอยเรื่องนี้เพื่อให้เราอาจจะได้ในเรื่องอื่นหรืออย่างน้อยมันไองานโปรเจกต์เนี้ยมันเดินหน้าได้
มันเดินต่อไปได้อ่า
อืม
คือความที่เราอยากจะเอาชนะเนี่ย จริงๆแล้วมันต้องถามตัวเองว่าเราเอาชนะเพื่อให้งานนี้มันเดินต่อหรือมันเอาชนะเพื่อตัวเองว่าฉันได้ชื่อว่าฉันชนะ
อืม นี่น่าสนใจมาก
ความคิดของฉันดีกว่าความคิดของเธออะไรเงี้ย
ครับ อืม
คือดังนั้นเนี่ยไอ้ความ ผมไม่รู้จะเรียกว่าถ่อมตัวมันไม่น่าจะใช่ถ่อมตัวแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่ว่าแพ้ไม่เป็นไร
อืม
มองภาพรวมเป็นหลักดีกว่ามันนำไปสู่อะไรหรือการยอมแพ้ไม่ใช่เรื่องน่าอายการบอกว่า คุณเคยเจอคนที่แบบว่าเราถามเรื่องอะไรไปแล้วเขารู้ไปหมดทุกเรื่องไหมทั้งที่บางเรื่องเราก็เห็นว่าเขาไม่ได้รู้จริงหรอก
อืม
อืมอืมอืม
ดูหนังเรื่องนี้ยังวะดูแล้วไว้ก่อนแต่แบบ
เออ
มันยังไม่ดูหรอกตามันโล่งๆอยู่
บางทีก็ยังไม่ได้ดู เอ้ยเคยได้ยินร้านนี้ไหมเอ้ยเคย
เออ
รู้เหมือนรู้ทุกเรื่องอ่ะ
พูดไว้ก่อน ใช่แต่ความจริงแล้วว่า มันสบายใจกว่ามากถ้าเราจะตอบว่าไม่รู้ว่ามันยังไงวะมันดียังไงวะร้านนี้แล้วเราได้ข้อมูลเพิ่มเลยยังไม่ได้ดูเลยว่าไหนมันตกลงมันดีหรือไม่ดีวะควรไปดูไหมวะ
ครับ ครับ
ความยอมรับ ได้ว่าบางเรื่องเราก็โง่ได้บางเรื่องเราก็แพ้ได้ ดีต่อชีวิตในระยะยาวมากกว่าความพยายามที่จะชนะแล้วก็ฉลาดไปได้ทุกเรื่อง
เต้นมี shortcut ไหมสำหรับบางคนที่เขาฟังมาถึงตรงนี้แล้วเขารู้สึกว่าโอเคสิ่งที่จะทำให้เราสามารถเข้าใจคนอื่นได้แต่บางทีเขาพยายามแล้วลองแล้ว กลับไปก็ทะเลาะกับลูกอีกแล้วกลับไปก็ทะเลาะกับลูกน้องอีกแล้วมี shortcut ไหมวิธีการ
มันเป็นเรื่องพลิกมุมมองผมเชื่อเสมอว่าทุกๆเรื่องเนี่ย เอางี้ผมไม่เชื่อเรื่องคำว่าความจริงมีหนึ่งเดียว
ไม่เชื่อโคนันเหรอฮะ
ผมไม่เชื่อว่าความจริงมีหนึ่งเดียว
<laughs>
ผมเชื่อเรื่องนี้กำปั้นเนี่ยสมมติคุณชูกำปั้นขึ้นมานะเราดูกำปั้นนี้ด้วยกันแล้วเรามองจากนี้ไปกำปั้นของเราถ้าเรามองตลอดชีวิตเรามองกำปั้นจากมุมนี้มุมเดียวสิ่งที่เราเห็นเนี่ยกำปั้นของเรามันก็จะหน้าตาแบบนี้
อืม ครับ
แต่จริงๆแล้วกำปั้นมันไม่ได้หน้าตาอย่างนี้
มันมีอีกมุมหนึ่ง
เนี่ยหันด้านนี้มันก็หน้าตาอย่างนี้หันด้านนี้มันก็หน้าตาอย่างนี้หันด้านนี้ก็หน้าตาอย่างนี้
เออ
สิ่งที่เราต้องทำก็เพียงแค่ เราลองเปลี่ยนมุมมองดูบ้างไหม คุณลองดูก็ได้นะฮะเนี่ย อันนี้มาจากหนังฝรั่งเรื่อง Dead Poets Society นะครับคุณอยู่ในห้องเนี่ยที่คุณทำงานอยู่ทุกวันเนี่ยแล้ววันหนึ่งคุณลองลุกขึ้นไปยืนบนเก้าอี้คุณเนี่ยห้องทำงานคุณก็ไม่เหมือนเดิมแล้วอะ
อืม
เพราะว่ามุมมองที่คุณมีต่อห้องทำงานคุณมันมาจากมุมมองที่คุณนั่งที่เก้าอี้ตลอดเวลาคือ
มุมมองเปลี่ยน
อืม
คุณลองเปลี่ยนมุมมองคุณจะเห็นความจริงข้อใหม่คุณจะเห็นอะไรบางอย่างใหม่ดังนั้นเนี่ยเมื่อกี้ที่บอกว่า shortcut เนี่ยก็แค่เปลี่ยนมุมมอง
ครับ
และมุมมองหนึ่งที่ผมได้มาจากพี่ๆหลายคนที่ทำงานด้าน Creative ก็คือ งาน Creative งานสร้างสรรค์ คนมักจะเข้าใจว่าคิดให้เยอะๆแล้วเติมเข้าไปให้เยอะที่สุดแต่จริงๆคุณลอง เปลี่ยนมุมมองใหม่ว่า ถ้างาน Creative และงานสร้างสรรค์มันคือการเอาออกมาให้เยอะที่สุดและให้เหลือน้อยที่สุด
ก็จะได้อีกแบบหนึ่งเลย
คุณได้ของใหม่มาเลยทันที
อ่า
คือพอคุณพลิกมุมมองอย่างเงี้ยคุณจะเห็นว่าวิธีการทำงานคุณจะเปลี่ยนไปแล้วไอเดียที่ได้ผมไม่ได้บอกว่ามันจะเป็นไอเดียที่เจ๋งที่สุดเลิศที่สุดแต่มันจะเหมาะกับเวลาที่คุณ
ยุคนั้นพอดี
ต้องทำตามโจทย์
อืม
เพราะว่ามันคิดจากโจทย์ก่อนแล้ว
อืมอืม
ครับ
ค่อยหาคำตอบคุณอาจจะถมของเข้าไปเยอะสมมติคุณอีกแบบหนึ่งนะคุณถมของคุณเต็มไปหมดเลยนะมันได้สิ่งที่คุณชอบมาก แต่คอนเสิร์ตนั้นมันอาจจะไม่มีคนซื้อตั๋วเลยก็ได้นะเพราะว่า คนอายุ50ปีที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของคุณก็อาจจะไม่ซื้อคุณอาจจะทำไม่ทันไอเดียโคตรดีเลยแต่ผ่านไป3วันหมดเวลาแล้วแต่ทำได้ไม่ถึง
ครับ
10% ของสิ่งที่คุณคิดไว้มันก็ไม่ใช่ไอเดียนั้นอยู่ดีมันก็เจ๊งอยู่ดี
Clubinspiredday. Clubinspiredday.